หาดตายาย ว่าไงลืมอะไร
อันนี้บอกว่า
เออ จอดเมื่อกี้ลืม
เออลืม เดี๋ยวไปผิดคัน
หาดตายาย เราไปดูกันว่าเกาะลับ อยู่ตรงไหน หาดลับ มันมีอยู่สองฝั่งหาดลับ น่าจะเป็นโซนนู้นว่ะ เดี๋ยวลองเดินไปดูนู้นดีกว่า
ตัวนู้นบางเขาตีใบตัวนู้น
ใช่ป่ะ
ใช่ต้องรับขอบหินเข้าไป
ไอ้ฝั่งนี้ก็มีนะ เดี๋ยวเราลองเดินมาดูก็ได้ เดี๋ยวไปดูนู้นกัน หาดลับ
ฝรั่งเมื่อวานมามันมาชอบมากเลย
ลืม ลืมเอามีดมาวะ
เอามาทำอะไร
หาดลับ
มันเป็นแบร์เกียวไงบัง
<laughs> มาเดี๋ยวลองเดินไปนู้นดีกว่า เฮ้ยตรงนี้มันลงได้ป่าวะ
นะ
อันนี้อันนี้เขาบอกหาดนี้เป็นหาดเดียวที่ว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะ
ได้ เออนี่ไงเจ้าของ
เออ
จะทำเป็นรีสอร์ทเขา
นี่ลงตรงนี้ ลงตรงนี้ก็ได้เนี่ย
พี่ของเขาก็
ตรงนั้นได้ว่ะ เออ
นี่รีสอร์ทรีสอร์ท โคตรสวยอะบังเดี๋ยวถ่ายหินตรงนู้นโคตรสวยเลย
อืม นี่เมื่อวานมาเล่นตรงนั้นตั้งนานโซนเนี่ย แต่ไม่ได้เข้าไปทางโน้น หาดลับ
ไปฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรอ
อืม เดี๋ยวลองเข้าไปซอกโน้นน่ะ
เออ
คุ้มมากเลย
มันเล่นตรงซอกหินอยู่เมื่อวาน
เหรอ
ทรายไง
มันลับตรงไหนวะเนี่ย ไม่มีคนไปเล่นแล้ว
คุ้มมากเลยโอ้โหแม่งไปกันทุกที่
นู่นไง เออ ซอกนั้นน่ะไป
ไหนเล่นไหนเมื่อวานนี่เหรอ
เนี่ย ตรงนั้นอ่ะ ขวดในชุดนั้นอ่ะ
โขดหินนะนะ
เออ ซอกนั้นอ่ะ แล้วก็มังเนี่ย
โน่นโน่นไปถ่ายรูปตรงนั้นแหละ
ใช่ไหม ลองเข้าไปดูนู้นดิ หาดลับที่ว่า
ผมก็ไปมาแล้วนะ
ฮะ เข้าไป เข้าไปยังตรงนั้นเมื่อวานเนี่ย อ๋อ มีเครื่องดื่มขายตรงนี้นี่หว่า เขาบอกว่ามันเป็นหาด หาดลับ ลับตาผู้คน ที่อยู่โซนฝั่งโน้นอ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูดิ ฮะ ไม่ใส่แว่นตาดำแล้วมิ้น แนน
เฮ้ย ฝรั่งเขาว่าถ่ายที่เมื่อวานน่ะ
อันนี้ หาดลับ ไปลองเข้าไปดูดิ เออ สวยดีว่ะดูดิ
ฝรั่งเขามาถ่าย
เออ
นี่มาถ่ายตรงนี้ระวัง
ตรง เข้าไปดูข้างในเหรอ ปลาแน่นปะเข้าไปดูหาดลับที่ว่าดิ
นี่เหรอตัวเขาตีปลาเลย
ใช่ปะ เนี่ยครับลองเข้าไปดูดิ อ๋อเนี่ยเหรอ
อืม
หาดลับ
สวยปะ
เออ เงียบดีนะ
เนี่ย
ต้นอะไรวะเนี่ย
เมื่อวานไม่ได้เดินบองเพชร
เออได้อยู่เล่นเล่นตรงนี้ก็ได้ร่มดีเนี่ย กระบองเพชรอ่ะ
เมื่อวานไม่ได้เดินเข้ามาไง
เออ ไปลองนำ เนี่ยเราเล่นตรงนี้ก็ได้ร่มรื่นดีนะ น่าจะมองไม่เห็น ไปไหนอ่ะทางนี้ดิติดต้นไม้
นี่บาง รอบก่อนนี่เมื่อวาน
เมื่อวานได้เข้ามังนี้ป่ะ ไม่ได้เข้าใช่ไหมเออเนี่ยเดี๋ยวเล่นตรงนี้ดีกว่า
ยังไงเมื่อวานเรานั่งรอบเกาะดู
ร่มดิ เออ อ๋อ
สวยปะ
ไอเกาะที่เรามาอยู่ตรงนี้เหรอ
เออเกาะบางอยู่ตรงนี้
ที่ที่เราไปดำน้ำมาเนี่ย
ฝั่งนู้นไง
เออว่ะ
ไอ้เกาะขาด
อืม นี่มาเล่นนี้มา มาเล่นนี้ดีกว่ามา นี่หาดลับที่เขาว่ากัน เราได้มาถึงแล้ว หาดลับก็คือหาดลับลับตาผู้คน ขอนไม้ เอามิ้นเล่นเล่นได้เลย
ได้พี่
ได้เลย
หาเล่นน้ำด้วย
ไหน
ใช่เขาเมื่อวานเขาเดินไปตีปลาอยู่
เหรอ
เกียเดินไปแล้ว
ถึงแล้วหาดลับ
สวยดี สวยดีนะ
อืม
สวยกว่าไอ้ไอ้นี่อีก
ว่าไงชนะการ ว่าไงยามิน ไม่รู้เรื่องเลย อ๋อ